Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you มีความสุขนะคะ
Happy birthday to you อ้า ขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณค่ะ
จากพี่พี่ๆสื่อมวลชนเลย
ขอบคุณมากมากเลยค่ะดีใจ
มี plan จะไปทำบุญที่ไหนไหม
ค่ะ
จัง
คะ
เอ่อเดี๋ยวจะรีบกลับไปรับลูกแล้วก็จะไปโรงพยาบาลสงฆ์ค่ะวันนี้ตอนแรกจะไปต่างจังหวัดแต่ว่าเอ่อตอนแรกจะไปเอ่อสิงห์บุรีจะไปหาหลวงพ่อจรัญแต่ว่าต้องไปแต่เช้ามากแล้ววันนี้มีงานพอดีก็เลยว่าอาจจะขอไปใกล้ๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเลื่อนไปที่นู่นอีกทีหนึ่งค่ะ
วันเกิดปีนี้อยากจะได้อะไรเป็นพิเศษไหมคะพี่พลอย
ไม่อยากได้อะไรเลยค่ะได้ครบแล้วค่ะมีลูกสองคนมีความสุขมากค่ะ
แล้วมีของขวัญอะไรพิเศษแบบให้ตัวเองไหมคะ
เออน่าจะเป็นรองเท้าที่สั่งมาจาก eBay อะนะ <laughs> กว่าจะได้รอมาเกือบเดือน <laughs> มาไม่ถึงสักทีก็โอเคค่ะ Converse ง่ายๆค่ะ
ทำไมอยากได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เพราะว่ามันเป็นรุ่นในประเทศไทยมันมันไม่ได้มีอะไรที่มันแบบเหมือน
Converse
special มากทุกคนก็จะใส่เหมือนกันอะนะคะแต่ว่าพลอยเป็นคนชอบเหมือนกันแบรนด์นี้ก็เลยแบบอยากจะได้อะไรที่มันแบบสนุกสนุกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แต่ไม่มีความหมายอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่
Converse
ไม่โอ้โฮคิดได้ <laughs> เออไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะค่ะแต่ก็ชอบใส่ค่ะดี
พลอยขออนุญาตถามได้ไหมคะ
กับค่ะ
คุณปีเตอร์มีส่ง message มา Happy Birthday ไหมคะ
วันนี้ยังไม่ได้อ่าน message อะไรเลยค่ะคาดว่าไม่น่าจะมี
แล้วคาดหวังว่าเขา
<laughs> ค่ะ
มี
จะส่ง
คาดหวังครับว่าเขาจะส่งมาให้เราหรืออะไร
โทรมาเออ
เอ่อไม่ไม่คาดเลยค่ะเพราะคิดว่าไม่น่าจะมีมาอยู่แล้วอะนะคะค่ะ
คิดว่า
กับ
หลัง
แต่ปกติทุกปีเขามีเซอร์ไพรส์เราหรือว่าไงไหมคะ
เขาเขาเป็นคนเอ่อ sensitive กับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเทศกาลหรือว่าอะไรยังไงปีเตอร์เขาจะคอยแบบเหมือนมีมีของขวัญมีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบให้โกรธกันเขาก็จะต้องรีบวิ่งไปแอบซื้อเค้กหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะมีเล็กๆน้อยๆแต่ว่าปีนี้ก็เข้าใจได้ค่ะไม่มีไม่เป็นไรค่ะไม่โกรธแค่นี้ก็
<laughs> ยัง
หลัง
มีความสุขพอแล้วค่ะ
หลังจากให้ข่าวไปครั้งล่าสุดแล้วมี
feedback มี feedback ยังไงบ้าง
ทางนู้นได้ติดต่ออะไรเรามาไหมครับ
เอ่อคือก็เห็นพี่เขาเอ่อคุยกับเอ่อพี่ๆทางบ้านพลอยอะนะคะก็เหมือนเขาก็คงคิดถึงลูกมากอะค่ะมีการถามถึงว่าแบบเด็กๆเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าจะมาหา
ดีใจ
แต่เขาไม่ได้คุยกับ
ลูก
ก็ไม่ได้คุยกับพลอยนะคะแล้วก็คือเดี๋ยวเขาคงกลับมาทีเดียวเลยมากกว่าค่ะคงไม่ไม่ได้แบบจะเข้ามาตอนที่ยังไม่พร้อมตอนนี้แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเรื่องตอนนี้มีแต่เรื่องดีๆวันนี้วันเกิดนะคะสัมภาษณ์เบาๆ
เราพร้อมที่จะให้เขามาเจอลูก
โอ๊ยจะพาไปส่งถึงที่เลยค่ะอยู่ที่ไหนก็ได้เพราะว่าเหมือนหลังๆ Panther นี่เขาก็จะแบบมีเรียกปะป๊าปะป๊าอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดๆหน่อยๆค่ะ
อ่ะ
ขออนุญาตเข้าคำถามคือแบบเหมือนมันมีกระแสมาว่าพี่ปีเตอร์แอบแบบเซ็นใบหย่าเงียบๆแล้วค่ะพี่จอพี่ พอทราบ
ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันค่ะว่าปกติไอ้พวกการเซ็นใบหย่าเนี่ยมันต้องไปเซ็นที่เขตถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วมันจะต้องเซ็นด้วยกัน
พร้อมๆกัน
ใช่เปล่าคะ มันต้องเซ็นพร้อม ๆ กัน เพราะฉะนั้นการไปแอบเซ็นไปอะไรอย่างเงี้ย มันถือว่าไม่มีผลอะไรนะคะ มันต้องไปเซ็นที่เขตต่อหน้าเจ้าหน้าที่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็ การที่ไปเซ็นเงียบ ๆ ก็ต้องเป็นเอกสารเซ็นเองเล่น ๆ อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
งงไหมคะมีกระแสข่าวแบบนี้เกิดออก
คือมันก็ต้องมาจากฝั่งเขาอะค่ะ ก็เลยไม่
อืม
เอาจริง ๆ ไม่ค่อยงงเท่าไรหรอกค่ะ เพราะว่าเหมือน <tsk> เอ่อ คืออยากจะบอกนะคะว่า รักกันเถอะค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเกลียดกันหรอกค่ะ แต่ว่าเฉย ๆ
ค่ะ
แสดงว่า
แล้วก็แบบคือเอาง่าย
กับ
ๆ ให้มันอยู่กันแล้วมีความสุขดีกว่า ชีวิตนี้แบบการที่เรามีคนเกลียดกัน หรือเราไปเกลียดใคร อย่างเงี้ย มันไม่ทำให้ชีวิตเราดีหรอกค่ะ
แสดงว่าเขามีการเซ็นจริงๆใช่ไหม
อืม ไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบเลยว่ามีการเซ็นหรือว่า อืม ไม่เซ็นอะไรยังไง เอกสารอย่างที่บอกอะนะคะ
เพราะเขาไม่ได้ติดต่ออะไรเรามาเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ คือถ้าเผื่อว่าเซ็นแล้วก็พลอยต้องทราบ ต้องมีใครมาติดต่อพลอย
ก็ต้องเป็น
อะไรอย่างงี้ ใช่ แต่ว่าการที่เซ็นคนเดียว หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มัน มันไม่ใช่อะค่ะ
ค่ะแล้วทางผู้ใหญ่ล่ะคะที่บอกว่าเห็นบอกจัดแจงแบบว่าเรื่องนี้ให้เป็นคนเคลียร์ให้ถึงไหนแล้วคะ
ถ้าสมมุติ อ๋อ ยังไม่ถึงไหนเลยค่ะ False alarm <chuckles> นึกว่าจะมา แต่ไม่ได้มา
อืม
ค่ะ คือได้ข่าวมาก็เลยหลงดีใจไป แต่ว่ายังไม่ได้มา ยังไม่ได้คุยอะไรเลยค่ะ
แล้วก็แบบจากการไกล่เกลี่ยตอนนี้ยังไงบ้างคะ
เอ่อ ยังไม่ได้ ยังไม่คิดจะเคลียร์อะไรหรอกค่ะ ตอนนี้คือพลอยก็พยายามแบบทำงานทำอะไรของพลอยไปเรื่อย ๆ อะนะคะ เพราะว่า เอ่อ มีหน้าที่รับผิดชอบเยอะ ทั้งลูก ทั้งแบบค่าใช้จ่ายในบ้าน ซึ่งเราก็ต้องโฟกัสกับเรื่องตรงนี้ไปก่อน คือถ้าเผื่อว่าเขาอยากทำอะไรก็ ใครอยากจะทำอะไรก็ทำเถอะค่ะ ก็ตราบใดที่เขามีความสุข พลอยมีความสุขตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ไม่มี ไม่เครียด
ถ้าสมมุติ ปีเตอร์แบบเซ็นจริงๆที่พลอย
ได้เลยค่ะ ถ้าเขาทำแล้วมีความสุข คนเราเกิดคนเดียวตายคนเดียวค่ะ มันไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดไป แล้วก็คือไอ้ใบทะเบียนสมรสเนี่ย คือพี่เตอร์ก็เป็นคนอยากเซ็นเองตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะนะคะ คือพลอยตอนแรกพลอยก็เฉย ๆ อะ เซ็นก็ได้ไม่เซ็นก็ได้ แต่เขาบอกว่ามาเป็นครอบครัวเดียวกันก็เซ็นเถอะ แต่ว่าคือถ้าเผื่อวันนี้เขารู้สึกว่าอยากจะหย่าแล้ว พลอยก็โอเคก็แล้วแต่เขาอีกเหมือนเดิมอะค่ะ คือกระดาษมันเป็นกระดาษใบเดียว คือความรู้สึกถ้ามันตัดขาดไปแล้ว แค่กระดาษใบเดียวมันจะมา ไม่ได้ มันไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตพลอยแล้วอะค่ะ
อนาคตข้างหน้าถึงมีขั้นอยากฟ้องร้องเรื่องหย่าอะไรแบบนี้ไหมคะพี่พลอย
คือถ้าเกิดเขาขอ
คงไม่มีหรอกค่ะ การฟ้องร้องมันเป็นอะไรที่สำหรับคนที่ต้องเกลียดกันจริง ๆ อะนะคะ แล้วก็มันมีทั้งเสียเวลา มีค่าใช้จ่าย มีอะไรอย่างเงี้ยมากมาย ซึ่งพลอยรู้สึกว่าถ้าเผื่อว่าคุยกันดี ๆ ได้ ตกลงกันได้เนี่ย การฟ้องร้องมันเป็นอะไรที่มันไม่จำเป็นมาก ๆ เลย
ค่ะอย่างตอนนี้พี่ปีเตอร์มีส่งค่าเลี้ยงดูอะไรแบบนี้ให้น้องบ้างไหม
อันนี้ไม่ขอตอบแล้วกันค่ะ เดี๋ยวมันก็กระทบไปถึงใคร ก็ ทุกวันนี้ก็อย่างที่เห็นน่ะค่ะ พลอยทำงานหนักมาก
แต่ยืนยันว่า
พลอยครับ
แต่ก็ยังมีเหมือนแบบว่ามีหมอดู
มาทักบอกว่าเราจะ
ทายว่าแบบว่าเราจะ
พี่มวย
return
กลับมา return กัน
พี่มวยเขาบอกว่าจะ
ใครนะคะ
ดูดวง พี่มวยอะค่ะ
พี่มวย อ๋อมวย
เขาบอกว่าดูดวงให้ว่าคู่นี้จะกลับไป return แน่นอน
จะกลับมา return
ก็
รู้สึกไง
โอ๊ยตายขนลุกกับมวยเพราะว่ามวยเป็นคนเป็นเป็นหมอดูแบบส่วนตัวของพลอยที่แม่นมากๆคือมีอะไรก็จะคุยกับมวยตลอดมวยก็บอกบอกว่าคืออยากให้มาดีกันแต่ว่าคือคือเอ่อดีกันในทางที่เป็นพ่อแม่ให้ลูกดีกว่าค่ะแต่ว่าถ้าเผื่อว่าความสัมพันธ์แบบสามีภรรยาคือเอาจริงๆอะพลอยเป็นคนง่ายๆอยู่แล้วถ้าเผื่อว่ามีอะไรมานั่งคุยกันโอเคพลอยปรับตัวได้แต่ว่าคือทางพี่เขามากกว่าที่ว่าพลอยว่าเขาเป็นคนแบบเหมือน อาจจะคือเป็นคน sensitive มากอะนะคะพลอยก็เรื่องอารมณ์เขาอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องการตัดสินใจของเขามากกว่าคือหมอดูดูก็จริงๆมวยแม่นมาหลายเรื่องมากๆที่ทำให้พลอยตกใจแต่ว่าคือเรื่องเรื่องเนี้ยค่ะมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจของพลอยด้วยเพราะฉะนั้นเอ่อพลอยก็คิดว่ามาเป็นพ่อแม่ที่ดีให้ลูกก่อนดีกว่าแล้วก็เรื่องส่วนตัวอะไรของเราเนี่ยจะว่าไปก็อีกเรื่องหนึ่งแปลว่าอันนี้สนิทกับมวยมาแน่เลยเนี่ยใช่เปล่าคะ <chuckles> หายไปไหนแล้วคนถาม
<laughs> พี่พลอยคะ
ส่วนตัวเราเป็นคน
เออได้ยินแบบนี้ใจชื้นขึ้นมาไหมครับผม?
เชื่อเรื่องดวงอะไรแบบนี้ด้วยไหมคะ
อ๋อไม่ไม่ใจชื้นหรอกค่ะเพราะว่าเอาจริงๆการที่มันเอ่อจะกลับมาดีหรือไม่ดีอะไรยังไงเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเพราะที่ผ่านมามันมีปัญหารุนแรงพอสมควรอะนะคะคือให้กลับมาดีกันหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่พลอยอาจจะตั้งรับไม่ทันคือเพราะว่าตอนเนี้ยพลอยโฟกัสแต่เรื่องงานกับการเลี้ยงลูกมากๆคือถ้าเผื่อมันจะมีอะไรจะกลับมาไม่ดีหรือว่าจะอะไรยังไงเนี่ยคือตอนเนี้ยพลอยพลอยพลอยมองไปในด้านที่แย่ที่สุดคือการเลิกกัน ก็แต่ว่าถ้าดีกันก็มันก็คงเป็นเรื่องอะไรที่พลอยค่อนข้างจะตกใจพอสมควรนะคะก็ยังไงก็อาจจะต้องมีการแบบเรียกผู้ใหญ่มาคุยกันก่อนระดับหนึ่งแล้วก็ค่อยมาเจอหน้ากันอันเนี้ยจะดีกว่า
เหมือนคุณพลอยจะพร้อมที่จะ เปิดรับคุณปีเตอร์กลับมา
แน่นอนค่ะคุณปีเตอร์เป็นเอ่อเป็นสามีแล้วก็เป็นเอ่อเป็นพ่อของลูกอะนะคะอย่างแรกเลยคืออาจจะไม่ใช่ว่าจะต้องมาเป็นสามีภรรยากลับมารักกันเหมือนเดิมซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากๆแล้วก็พี่เตอร์เนี่ยเป็นคนที่พอเลิกรักแล้วเขาเลิกรักเลยอันเนี้ยส่วนตัวที่ที่พลอยเห็นนะคะแล้วเขาเป็นคนไม่ได้ส่วนตัวเนี่ยเขาเป็นคนไม่ได้เจ้าชู้คือเขาเป็นคนรักใครรักจริงแต่ถ้าเผื่อว่าคือเขาแบบถ้าเผื่อว่ามีเล่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น
เสมอใช่ไหม?
มันเป็นเรื่องที่แบบเหมือนสนุกๆของผู้ชายมากกว่า แต่ถ้าถามว่าถ้าเขารักใครเนี่ยรักจริงมากๆลองดูข่าวที่ผ่านมาของเขาอะนะคะก็เขาคบใครเขาก็จะคบกับคนนั้นเลยจริงจังก็พลอยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเผื่อว่ากลับมาก็ก็ดีค่ะก็ไม่กลับมาเป็นพ่อของลูกดีกว่าค่ะสามีภรรยาก็เดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีหนึ่งค่ะ
คือ
ถาม
อย่างโดนถามบ่อยๆอย่างเงี้ยลำบากใจที่จะตอบบ้างไหมคะ
ลำบากใจมากเลยค่ะจริงๆวันนี้แค่แบบอยากจะให้สัมภาษณ์สั้นๆมากกว่าก็คือวันนี้ก็เห็นเอ่อทุกท่านก็มาตรงนี้ก็เอ่ออยากจะเหมือนมีความรู้สึกดีๆให้พลอยวันเกิดมากกว่านะคะวันนี้ก็จริงๆก็แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้ว <chuckles> ค่ะ
ถามถึงงาน
อย่างในไอจีไอจีเห็นพี่ซาร่าเขาก็ อวยพรให้พี่เข้มแข็ง
อ๋อ น้องซาร่า น้องซาร่าเป็นน้องที่น่ารักมาก ๆ เลย ก็พลอยก็ยังอยาก แบบอยากจะสนิทกับน้องเขามาก ๆ เพราะว่าไหน ๆ เราก็แบบเป็นแบบคุณแม่เหมือนกัน แล้วก็คุณแม่ที่เลี้ยงลูกเองมาก ๆ เหมือนกันอะนะคะ ก็เมื่อวันก่อนก็เพิ่งชวนน้องมาทานข้าวที่บ้านมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนก็ให้กำลังใจกันเรื่อย ๆ แล้วก็น้องมีข่าวอะไร เรามีข่าวอะไรก็แชร์ ๆ กัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจุดมุ่งหมายหลักก็คือว่าเราพยายามเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดอะนะคะ
เขามีแนะนำอะไรในการเลี้ยงน้องคนเดี่ยว ๆ ไหม?
เอ่อ คือพลอยรู้สึกว่าการเลี้ยงลูกเราเนี่ยจะคล้าย ๆ กัน คืออย่างวันนั้นเห็น เอ่อ พี่แม็กซ์ลงไปดิ้นอยู่กับพื้น อ่า พลอยก็แบบมองแล้วว่าซาร่าเขาจะทำไง เขาก็ไม่ทำอะไร เขาก็จะยืนอยู่เฉย ๆ คือเขาก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่าพลอยรู้สึกว่าการเลี้ยงลูกมันไม่ต้องประคบประหงมมาก คือถ้าเผื่อว่าเขาอยากได้แล้วเรายิ่งไปตามใจเขา อย่างเงี้ย เด็กจะเสีย ก็พลอยก็จะเลี้ยงลูกอย่างงี้เหมือนกันค่ะ หลัง ๆ ก็จะมีแบบเป๊ะมือบ้าง เพราะบางทีพูด พูดดี ๆ แล้วก็เขาก็ไม่เข้าใจเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคืออันเนี้ยรู้สึกว่า work แต่ว่าเป๊ะเบา ๆ ให้เขาแบบเจ็บนิด ๆ ให้รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นการลงโทษนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าถามถึงงานหน่อยว่าจะกลับไปทำงานบนเครื่องอีกแล้ว
นี่แค่มายืนในงานไทยสมายล์ก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ เพราะว่าเหมือน เอ่อ การบินไทย การ การบริการ งานบริการเนี่ยเป็นงานที่พลอยชอบ
อืม
ก็ เอ่อ เดี๋ยวเดือนมีนาเนี้ยค่ะ ก็ถ้าเผื่อว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงก็คือคงจะเป็นไฟลต์แรกตอนเดือนมีนาค่ะ
ก็คือเป็นไฟลต์แรกเลยใช่ไหม
ใครอยากจะขึ้นเครื่องบินก็ตามไปดูไฟลต์แรกกันได้
ความพร้อมตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
ในการบินเหรอคะ
ใช่
อ๋อ ต่ำมากเลยค่ะ <chuckles> ต้องกลับไป train ก่อนค่ะ
ต้องกลับไป train อะไรเพิ่มไหม
ทั้งด้าน เอ่อ ความปลอดภัยการบริการนะคะ เพราะว่าพลอยไม่ได้ เอ่อ บินมานานมากแล้ว คือพวก เอ่อ process ในการบริการเนี่ยมัน มันมีเยอะมาก ไหนจะแบบออกน้ำ ออกอาหาร ออกอะไรอย่างเงี้ย คือการบินไทยเนี่ยจะ เราจัดแน่ม แน่นมากให้ผู้โดยสารอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องกลับไป train ให้มันเป๊ะนิดหนึ่ง แล้วก็เรื่องความปลอดภัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการ เอ่อ ทำงานบนเครื่องบินอะนะคะ เพราะฉะนั้น คือถ้าเผื่อเกิดอะไรขึ้นตอนนี้นี่ นึ ต้องจำ process ให้ได้เลยว่าต้องทำอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนนี้คือเรา
จำเป็นมาก
wish off way เฉยๆใช่ไหมครับหรือยังไง
คือตอนนี้เป็นช่วง process เลี้ยงลูกค่ะ เป็น เขาให้พักเลี้ยงลูกได้ maximum เก้า เดือน
อะฮะ
เป็นบริษัทที่ใจดีมาก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ยังบินระยะสั้นๆใช่ไหมคะ
ก็เลย
ก็บินระยะ ขอ ขอแค่ใกล้ ๆ แล้วกันค่ะ คือส่วนตัวก็คืออยากให้อยู่กับลูกด้วย แล้วก็ไม่ส่วนตัวก็คือเป็นคนกลัวผีมากค่ะ
อย่าง
ไม่ ไม่กล้าบินไกลอะค่ะ
ถ้าเจอไฟลต์ charter อย่างเงี้ยไปหลายๆวันเราจะยังไง
Charter จะไม่ ไม่หลายวันนะคะ Charter ก็จะไปแล้วก็กลับเลย อะไรประมาณนี้มากกว่าอะค่ะ ก็โอเคค่ะ
โอเค